โอเค สวัสดีนะครับ วันนี้พบกับ ลุงอิฟอีกแล้วนะครับ กับ FIFA Online 4 Mobile นะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาทำการรับของจาก Champion Pass ซีซั่นที่ 8 แล้วนะครับ ปกตินะครับกะว่าจะเปิดทีเดียวนะครับ ให้ถึงเลเวล30 นะครับ แต่ต้องใช้เวลานานนะครับ เป็นเกือบเดือนนะครับ ก็เลยขี้เกียจนะครับ ก็เลยเอาเป็นว่าทำเป็น3 part นะครับ part แรกก็เลเวล1ถึงเลเวล10 นะครับ part ที่ 2 11ถึง20 part ที่ 3 21ถึง30 นะครับ โอเคครับ เรามารับ Champion Pass ซีซั่น8นะครับ แบบ พรีเมียม 290 บาทกันเลยนะครับผม โอเคนะครับเลเวล10 แล้วเรามารับของกันดีกว่าครับ นี่นะครับ ส่วน Special Reward นะครับ ต้องเลเวล30 นะครับ และเฉพาะผู้ที่สมัครสดแบบ 290 บาทนะครับ ถึงจะได้นะครับรับก่อนนะครับ นี่เป็นของรางวัลเลเวล1ถึงเลเวล10 นะครับ นี่ก็จะได้ประมาณนี้นะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกัน ที่หน้าเปิดกล่องเปิดของกันนะครับผม นะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็เจอกับหน้า จัดการของนะครับ ที่เราไปรับมาจาก หน้าเว็บไซต์ Champion Pass เมื่อกี้นะครับ ก็จะได้การ์ดเช่านะครับ100 ล้านนะครับ กล่องสุ่มนะครับเลเวล5เลเวลจะได้ชุดนึงนะครับผมนี่ก็จะมีการ์ด บวก3บวก5 3บวก6นะครับ ด้วยไอคอน 404P 200 ล้านก็ลุ้นเงินนะครับแล้วก็การ์ดบวก5 88นะครับ ครับเราจะรับกันทั้งหมดเลยนะครับผม นะครับ เดี๋ยวขอรับของก่อนนะครับ โอเคนะครับ เรารับของกันเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมาเปิดของกัน การ์ดเช่าผมขอไม่เปิดนะครับเพราะขี้เกียจนะครับ มันจะเต็มนะครับ โอ้ได้การ์ดบวก8นะครับ96 OVR นะครับ PUP นะครับผมเป็นการ์ดเช่านะครับ2ใบ แล้วก็การ์ดบวก5นะครับ เช่าอีก1ใบนะครับ เรามาเปิดเงินก่อนนะครับ นี่ เงินไปก่อนนะครับผม150 ล้านนะครับ แล้วก็350 ล้านนะครับ รวมไหมแล้วนะครับ ก็การ์ด94เปิด ทิ้งมาเลยนะครับผม2 ล้าน โอ้โห รอยคีนนะครับ แล้วก็การ์ด เอาขีอีก1ชิ้นนะครับผม2 ล้านนะครับแล้วก็93 4 ล้านนะครับคาเซโลนะครับ เปิดการ์ดสุ่มเงินนะครับ10 ล้าน97นะครับปี20 UCL นะครับ5 ล้านนะครับ CP นะครับ400 CP โอเคแล้วก็การ์ดอะไรดีอันนี้ดีกว่านะครับบวก3หรือบวก5นะครับ เรามาลุ้นกันนะครับ85 ล้านบวก3นะครับทำไมไม่มาบวก5วะ แล้วก็85นะครับบวก3ถึงบวก6นะครับขอบวก6เต็มๆมาสัก1ตัว โอ้โหบวก5โรดี้โคตรเกลือนะครับ แล้วก็92นะครับบวก1ถึงบวก5บวก3โอ้โหโคตรกากนะครับเหี้ยเฮ้ย ไม่ค่อยได้อะไรดีๆนะครับแล้วก็การ์ด บวก3 1บวก5นะครับ92 OVR โอ้โห โคตร กากนะครับบอกตรงเลยครับแล้วก็88นะครับบวก5โอ้โห 2,260 ล้านเดลิทนะครับ yes โอเค ได้เดลิทมาแล้วนะครับ นี่เดี๋ยวการ์ดดูในคอนเดี๋ยวค่อยไปเปิดทีเดียวนะครับผม หรือว่าจะเปิดเลย เดี๋ยวค่อยเปิดนะครับ มันไม่ค่อยสลักสำคัญอะไรมากมายนักนะครับ แล้วก็การ์ดเช่าพวกนี้ไม่ขอเปิดนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ เราก็ได้มานะครับเงิน350 ล้านนะครับ แล้วก็ได้เดลิทนะครับ 2,200 โกดินนะครับ150 2,550 2,600นะครับ 2,670 ประมาณ 2,800 นะครับบวกกับเงินอีก300 2เป็น 3,100 นะครับผมโอเคนะครับขอบคุณที่รับชมครับเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ